ปกติเนี่ยเราจะเห็นว่าหลัวเซินหยวนเขาจะเป็นคนเย็นชาแล้วก็เป็นคนที่เก็บอารมณ์เก่งใช่ไหมคะ แต่วันนี้เขาจะเสียอาการให้เราฟังค่ะ ก็หลังจากที่อีหนิงเนี่ยตกใจอยู่ที่เห็นผู้หญิงฝั่งตรงข้ามหน้าตาคล้ายตัวเองในชาติก่อน แล้วทีเนี้ยก็ได้ยินเสียงหัวเราะของพี่ชายสามดังขึ้นมา เลยทำให้อีหนิงเนี่ยตื่นจากภวังค์ซึ่งปกติแล้วว่าพี่ชายสามไม่ใช่คนที่ชอบหัวเราะเท่าไหร่นะคะ อีหนิงก็เลยนึกไปถึงตอนที่เพิ่งเข้ามาเข้าร่างใช่ไหมและเริ่มทำดีกับพี่ แต่สายตาพี่ที่มองมา แววตาที่มองมาณตอนนั้นก็ยังไม่อ่อนโยนเท่าทุกวันนี้ แล้วทีเนี้ยก็มีสาวใช้คนหนึ่งเขาอุ้มกล่องหนังสือของหลัวเซินหยวนมา ไอ้กล่องหนังสือตัวเนี้ยมันเป็นกล่องทำงานของเขาข้างในก็คือจะมีเอกสารราชการอะไรต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วที่พี่บอกว่าว่างมันก็เหมือนไม่ว่างแหละ เพราะพี่อะหอบงานเอามาทำข้างนอกด้วยระหว่างที่พาอีหนิงเที่ยว เรียกว่าใจพี่มันได้อะเนาะแบบไม่ว่างหรอกแต่กับเธอที่เขียนจดหมายมาหาฉันก็หาเวลาให้ได้ไง แล้วทีเนี้ยอีหนิงพอเห็นกล่องเนาะก็อยากรู้ว่าวันๆเนี่ยพี่เขาทำอะไรบ้างเห็นดูยุ่งยากมากเหลือเกินแต่ละวี่แต่ละวันเนี่ยวันหยุดก็น้อย วันที่มีก็ต้องเอางานออกมาทำด้วยอีก เรียกว่า work life ไม่ balance สุดๆ แล้วทีเนี้ยพอเปิดกล่องออกมาอีหนิงก็เห็นทั้งรายงานราชการกระดาษม้วนต่างๆ ก็คือเยอะมาก อีหนิงก็เลยแบบหยิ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 บไปหยิบมาไปเจอจดหมายซองหนึ่งที่เขียนจ่าหน้าว่าจวนอิงกัวกงอี้จิงไอจ่าหน้าที่เขียนอะลายมือที่เขียนมันก็คือแบบว่าฉันเห็นแล้วมันคุ้นๆตา แล้วก็เลยลองมองดีๆอีกรอบ นี่มันลายมือของซงจือสาวใช้ข้างกายของอีหนิงนั่นเองค่ะแล้วเนื้อหาในจดหมายเนี่ยก็เป็นการรายงานเรื่องราวของอีหนิงแต่ละวี่แต่ละวันว่าทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่กับใคร ซึ่งอีหนิงก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเหลือเซินหยวนถึงจะต้องติดตามดูความเคลื่อนไหวของนางด้วยแล้วเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมอีหนิงถึงไม่รู้ตัวเลยแล้วขณะที่กำลังอ่านจดหมายตอนนั้นเองค่ะหลัวเซินหยวนเนี่ยเขาก็คุยกับหยางหลิงจบแล้ว ก็เลยแหวกม่านเข้ามาแล้วก็บอกว่าเจ้ารอนานแล้วใช่หรือไม่หยางหลิงผู้นี้เกาะติดไม่ยอมปล่อย แต่เขาถือเป็นคนน่าสนใจคนหนึ่งอีกครู่ข้าจะพาเจ้าไปยังท่าเรือ ที่นั่นมีร้านหนึ่งทำน้ำแกงปลาได้อร่อยยิ่ง รสชาติหอมหวานอร่อยกว่าที่อื่น เจ้าต้องชอบแน่ อีหนิงเนี่ยได้ยินเสียงของหลัวเซินหยวนเดินเข้ามานะ แต่ก็ไม่ยอมเงยหน้าขึ้น จนหลัวเซินหยวนที่พูดเสร็จแล้วเนี่ยก็สังเกตเห็นความผิดปกติหนึ่งก็เลยขมวดคิ้วแล้วก็เดินเข้าไปใกล้ๆถามอีหนิงว่า เป็นกระไรไปเจ้าไม่พอใจ พอพูดไม่พอใจปุ๊บยังไม่ทันจบประโยคก็เห็นว่าที่มือของอีหนิงเนี่ยมีจดหมายอยู่ พี่นางก็เลยตกใจเว้ยตื่นตระหนกยื่นมือออกไปเร็วๆจะไปแย่งจดหมายจากมืออีหนิงใช่ปะแต่อีหนิงอะหลบมือพี่เร็วเหมือนกันแล้วก็ลุกขึ้นถอยหลังหนีพี่ไปหลายก้าวเลย มือก็สั่นๆสายตาที่มองพี่อะก็แปลกไปไม่เหมือนเดิมแล้วก็บอกว่าพี่ชายสามท่านกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ ท่านให้ทรงจือเฝ้าจับตาข้าหรือ เหลือส้นหยุดก็ร้อนรนขึ้นมาเลยทีนี้เราเรียกอีหนิงว่าเหมยเหมยซึ่งเป็นชื่อเล่นของน้องนะคะ แล้วก็รีบเดินไปข้างหน้าหลายก้าวแล้วก็บอกให้น้องในคืนจดหมายแล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ชัดเจน แล้วอีหนิงอะเห็นอาการพี่อะก็เลยคิดขึ้นมาว่าน้อยครั้งมากนะที่หลวดซุนหยวนจะเสียอาการแบบนี้ แต่ไหนแต่ไรเนี่ยหลวดซุนหยวนคือพี่ชายสามผู้สุขุมเยือกเย็น แต่ตอนเนี้ยแววตากลับไม่สามารถซ่อนความร้อนรนไว้ได้เลย และอีหนิงก็เลยพูดยิ้มๆประมาณว่า ท่านบอกมาว่ามีเหตุผลอันใด ข้ากำลังฟังอยู่ พี่ก็เลยบอกว่าข้าเนี่ยกลัวว่าเจ้าจะมีชีวิตความเป็นอยู่ในจวนอิงกัวกงไม่สุขสบาย จึงให้ทรงจือคอยส่งจดหมาย เจ้าอย่าได้เข้าใจผิด พี่ชายสามไม่ได้มีเจตนาอื่น แล้วอีหนิงเนี่ยก็มองพี่อยู่นานนะ ก่อนจะนึกขึ้นมาได้ ว่าตอนที่นางจะออกจากตระกูลหลัว พี่ชายสามก็ให้เอาทรงจือเนี่ยไปด้วย อีหนิงก็เลยบอกว่าจนถึงตอนนี้ทุกการกระทำทุกการเคลื่อนไหวของข้าล้วนตกอยู่ภายใต้การควบคุมของท่าน จะบอกว่าเป็นห่วงใครมันจะห่วงถึงขั้นเฝ้าจับตาดูทุกการเคลื่อนไหว ซึ่งหลัวเซินหยวนอะนางก็พยายามแบบกั้นอยู่นะไม่ให้ตัวเองวู่วามอะแล้วก็ยื่นมือจะไปดึงอีหนิงให้อีหนิงอะเดินมาไม่ให้ถอยไปอีก แล้วก็บอกว่าเมยเมยข้าไม่มีทางมีเจตนาร้ายต่อเจ้า แต่อีหนิงก็คือหลบมือพี่นะไม่ยอมให้จับเลย แล้วก็ตอบกลับพี่ไปว่า ท่านบอกว่าไม่มีทางทำร้ายข้าข้าก็เชื่อว่าท่านไม่มีทางทำร้ายข้าแต่ท่านเนี่ยบอกข้ามาว่าทำไม ท่านถึงต้องให้ทรงจือเฝ้าจับตามองข้าด้วยหรือส้นหยวนนางก็ต้องการจะแก้ตัว แต่ว่ากลัวว่าไอ้คำพูดทุกคำที่จะแก้ตัวไปอ่ะมันจะกลายเป็นแบบว่าทางตันเออก็เลยเลือกที่จะเงียบแล้วก็ไม่พูด เพราะกลัวว่าตัวเองจะควบคุมไม่อยู่ ซึ่งตรงเนี้ยสิ่งที่เขาบอกว่ากลัวตัวเองควบคุมไม่อยู่ น่าจะหมายถึงความรู้สึกข้างในคือน้องอะยังไม่รู้ว่าพี่อะรักใช่ปะมีแอบเอ๊ะนิดหน่อยแต่ก็รู้สึกว่าไม่ใช่ปัดตกไป แล้วทีเนี้ยอีหนิงพอเห็นว่าพี่ไม่พูดอะไรเลย นางก็เลยคาดเดาเรื่องราวอ่ะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้แบบว่าประติดประต่อเรื่องขึ้นมา เราก็รู้ว่าคำพูดเนี้ยจะทำร้ายจิตใจพี่แต่อีหนิงอ่ะก็ยังจะคงพูดออกมาก็คือท่านสามารถใช้ข้าควบคุมการเคลื่อนไหวของโจรอิงกัวกงได้เชื่อหรือไม่ หากท่านห่วงข้าก็เขียนจดหมายถามไถ่ข้าสิ มีหรอที่จะไม่บอกท่านข้าไม่รู้เรื่องสักนิดที่ท่านให้ทรงจือเขียนจดหมายบอกว่าข้าทำอะไรในแต่ละวันพบเจอใครบ้าง หากท่านควบคุมโจรอิงกัวกงได้ก็เท่ากับควบคุมทิศทางการเคลื่อนไหวของตระกูลขุนนางได้มากกว่าครึ่ง ซึ่งหนูส้นยนก็คิดนะว่ามันไม่แปลกที่อีหนิงจะสงสัยไปในทางนี้ได้ เพราะว่าการทำแบบเนี้ยมันก็ทำให้คิดแบบนี้ได้จริงๆ ไหนจะเรื่องของซุนชงวานเออความฉลาดในการวางแผนของพี่จนมาถึงเรื่องเนี้ยแล้วตอนนี้ในโจรอิงกัวกงมันก็มีปัญหาอยู่ ไม่ว่าใครอีหนิงก็เลยรู้สึกว่าฉันจะเชื่อใจไม่ได้แหละ ตอนนี้ก็เลยต้องเชื่อแค่ตัวเองเท่านั้น เพราะว่าตัวเองอ่ะจะไม่มีทางหลอกตัวเองแน่นอน อีหนิงก็เลยโยนจดหมายลงบนโต๊ะแล้วก็บอกว่าจดหมายเนี่ยคืนให้ท่านหลัวซินหยวนที่เห็นอีหนิงกำลังจะไปอ่ะก็เลยรีบตามไปจับบ่าของอีหนิงไว้แน่นแล้วก็บอกเจ้าไปไม่ได้ข้าไม่ได้มีเจตนาเช่นนั้นข้าไม่เคยหลอกใช้เจ้า แต่อีหนิงก็กล่าวเสียงเรียบเฉยว่าปล่อยมือ แล้วก็พยายามที่จะสะบัดตัวออกแต่ว่ามือของหลัวซินหยวนที่จับอ่ะก็แน่นเกินแน่นอย่างกับคีมเหล็กอีหนิงก็เลยโกรธจนกระบอกตาเนี่ยแดงก่ำเลยนะผลักหลัวซินหยวนแบบไม่สนใจความปลอดภัยของตัวเองที่กำลังยืนอยู่บนเรือเลยพี่ก็กลัวน้องจะตกก็เลยพยายามล้างตัวน้องเข้ามา แต่สุดท้ายอีหนิงก็อาศัยจังหวะหนึ่งผลักพี่ออกไปได้แล้วก็ไปยืนตรงขอบเรือบอกว่าพี่ชายสาวข้าต้องการกลับเดี๋ยวนี้ ก็คือแบบว่าห้ามพี่หลักเธอยังรักอีกฉันจะกระโดดลงน้ำแล้วอะเออเพราะไปยืนบนขอบเรือแล้วซึ่งหยวนนางก็เลยแบบว่ามันนึกเสียดายร้านน้ำแกงปลาที่ท่าเรือ เพราะว่าครั้งก่อนที่มากินกับเพื่อนร่วมงานและรสชาติดี แบบเห็นของอร่อยอะก็อยากพาน้องมาลอง แล้ววันนี้มันกลับแบบไปไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเออแล้วทีนี้พอเห็นว่า น้องอะตัวน้องห่างจากขอบเรือไม่มาก ก็หลับตาแล้วก็ตั้งสติใหม่ เพราะว่าแต่เกียพี่เส้นหยวนก็คือร้อนรนจนแบบว่าไม่มีสติ แล้วก็บอกน้องว่าตกลงตกลง เจ้าอย่าได้ขยับข้าจะส่งเจ้ากลับไป แต่อีหนิงนางก็ไม่เอาจากคือเรียกว่าปฏิเสธทุกอย่าง น้องก็เลยบอกว่าข้าไม่อยากให้ท่านไปส่ง เรียกชิงชี่มา ชิงชี่ที่อยู่ด้านนอกเนี่ยพอรู้ว่าอีหนิงอยากกลับก็แปลกใจว่าเออทำไมกลับไวจังเลยวะ แต่พอเห็นสีหน้าอีหนิงที่ดำคล้ำดุจน้ำลึกเดินมาพร้อมกับองครักษ์เราก็พูดกับชิงชี่ว่าขึ้นรถมาพวกเรากลับชิงชี่เนี่ยก็รับคำก่อนที่จะไปเรียกสารถีมา อีหนิงเนี่ยก็รีบก้าวขึ้นไปบนรถม้าอย่างเร็วเลย ชิงชี่ก็เห็นแล้วก็แบบไม่กล้าถามว่าเกิดอะไรขึ้น และทีนี้พอรถม้าออกตัวชิงชี่นางก็เลยยกผ้าม่านขึ้นมองไปเห็นพี่หลัวเซินหยวนกำลังไล่ตามมาแบบแบบรีบๆอะแล้วก็เกือบจะสะดุดบางอย่าง แต่ว่ามีคนประคองช่วย พี่ชายสามนางก็เลยไม่ได้ตามต่ออีก แต่ว่ามองมาที่รถม้าของอีหนิงอะด้วยสีหน้าที่ไม่ค่อยดี ชิงชี่นางก็เลยหันมากลับว่าจะพูดซะหน่อย แต่ได้เห็นอีหนิงที่กำลังมองไปยันม่านบนรถม้า บนหน้าของอีหนิงก็มีรอยน้ำตา ก็เลยถามออกไปว่าคุณหนูท่านเป็นอันใดไป บอกเปล่ามาเถิดเจ้าค่ะ แล้วก็จับมือของอีหนิงไว้ แล้วก็ถามอีกทำไมท่านจึงร้องไห้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ออกมากับพี่ชายสามอ่ะอีหนิงก็คือยังดูมีความสุขลันลาปาจิงโกะอยู่เลย แต่ทำไมตอนนี้กลับมีน้ำตาซะได้ อีหนิงนางก็แบบส่ายหน้า แล้วก็ไม่รู้ว่าจะบอกชิงชี่ยังไงอะว่านางรู้มาว่าหลัวเซินหยวนกำลังเฝ้าจับตามองนางแล้วคนที่ทำก็เป็นสาวใช้ข้างกายนางที่ใกล้ชิดมากที่สุด ซึ่งอีหนิงเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องจับตามองด้วย เหตุผลที่พูดมาก็ไม่มีน้ำหนักเลยหลัวเซินหยวนเป็นคนที่เปี่ยมไปด้วยเขาเรียกว่าพูดเก่งมีมีคารมโวหารปีนั้นก็ยังประลองโต้วาทีชนะบัณฑิตทั้งสำนักฮั่นหลิน แต่เหตุผลที่จะอธิบายให้อีหนิงฟังว่าทำไมถึงต้องมาเฝ้าติดตามมองดูฉันอะไรเงี้ยแบบให้เหตุผลที่มันสมเหตุสมผลกับพูดออกมาไม่ได้แม่งก็ดูแบบตลกอะเธอแม่งเป็นคนพูดเก่งขนาดนั้นอะแต่ว่าตอนเนี้ยเธอกลับแก้ตัวไม่ได้แม้แต่น้อย และไอ้คำที่แก้ตัวออกมาได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่คำแก้ตัวที่มีเหตุผลพอหรือมีน้ำหนักพอเลยอีหนิงก็เลยรู้สึกว่าถ้าเธอพูดเหตุผลที่แบบว่าสมเหตุสมผลออกมาไม่ได้งั้นสิ่งที่ฉันคิดอะก็คือเรื่องจริงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ